Are you ready now? Let's go!
สวัสดีค่ะ นกค่ะ Canva Certified Expert จากเพจ Canucanva Thailand ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดต Canva Create ทั้งหมดนะคะ ที่จัดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ วันที่ 23 พฤษภาคมค่ะว่ามีฟีเจอร์ใหม่แล้วก็มีอะไรที่อัปเกรดแตกต่างไปจากเดิมบ้างค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็เมื่อคืนจบลงไปแล้วค่ะสำหรับอีเวนต์ใหญ่นะคะ Canva Create นะคะ ปี 2024 ค่ะ ปีนี้มีอะไรใหม่เยอะมากนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะคะ ก็วันนี้ใครที่มาจอยกันก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคนที่จะเข้ามาดูตัวเทปย้อนหลังด้วยนะคะ ใครที่ยังพลาดไม่ได้ดูอยากดู record นะคะเข้าไปที่แอป Canva ของตัวเองเลยค่ะ เปิดแอปตามปกตินะคะ ด้านบนสุดนะคะ ด้านบนสุดจะมีคอลัมน์สีเขียวๆนะคะที่เห็นอยู่ด้านบน พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย เขาก็จะโชว์ตัว recording มาอยู่ข้างบน แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็รู้จะบอกว่า Canva เนี่ยไม่ได้มีอัปเดตฟีเจอร์อย่างเดียวเหมือนทุกๆปีนะคะ ปีนี้มีปรับโฉมใหม่เลยนะคะ เรื่องของโฉมใหม่เนี่ยของ Canva User เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะมากทั่วโลกเลยนะคะ แต่ว่าจะมีแค่ 1 ล้าน User นะคะ เริ่มต้นเท่านั้นที่จะมีการ launch Canva Create นะคะ เขาอาจจะเรียกว่าเป็น Canva Redesign หรืออะไรต่างๆ แต่ว่า Canva ใช้คำว่า Canva Glow Up นะคะ Glow Up คือแบบโอ้สวย <laughs> เปล่งประกายนะคะ โฉมใหม่นะคะ
พอเข้ามา Canva แล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มให้คลิกนะคะ เพื่อที่จะดู intro ค่ะ ของการเข้าสู่ Canva Glow Up ค่ะ โดยระบบก็จะโชว์นะคะว่าเราเป็นผู้ใช้งาน Canva Glow Up นะคะเป็นคนที่เท่าไหร่ค่ะ
ใครที่ยังใช้ Canva แบบหน้าตา interface เก่าอยู่ก็โอเค ใช้ไปก่อน <laughs> ใครใช้ใหม่มาไม่ต้องตกใจนะคะ สัปดาห์หน้านกจะมีแชร์ไฮไลท์ฟีเจอร์สำคัญที่มันน่าสนใจที่เราใช้ได้ในชีวิตจริง เหมือนว่าใช้บ่อยๆสำหรับทั้ง personal user สำหรับพวกแบรนด์นะคะ user ต่างๆนะคะกับ Design Me นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ รวมไปถึงการเปิดตัวคอร์สด้วยนะคะเป็นCanva 101 นะคะ Special Create นะคะร่วมกับ Design Me เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังหาคอร์สอยู่หรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนคอร์สอื่นอะไรก็ตามก็เดี๋ยวรอกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพุธหน้านะคะ เป็นประมาณ 2 ทุ่มตรงค่ะ นกกับ Design Me นะคะ ก็จะมาไลฟ์สรุปไฮไลท์นะคะ น่าจะมีเป็นประมาณ 9 หรือ 10 เดี๋ยวนกจะคัดเลือก คืนนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไลฟ์วันพุธหน้า แล้วก็จะมีเปิดตัวคอร์ส สรุปแล้วเนี่ยเขามีอัปเดต 2 category ใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือ Canva Glow Up ก็คือการเปลี่ยนโฉม การ redesign ระบบ interface นะคะ แล้วก็ลูกค้าองค์กรมีการใช้งานเพิ่มเรียกว่า empower ช่วยให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะคะโดย Canva เนี่ย point ไปที่แผนก Marketing แผนก Sales กลุ่มของ HR แผนก HR นะคะ แล้วก็กลุ่ม Creative นะคะ รวมถึงการเปิดตัว Canva Enterprise ด้วย นกว่าปีนี้นะ Canva เนี่ยมีการโฟกัสลูกค้าสเกลใหญ่ขึ้น คือก่อนหน้านี้เป็นการเน้นกับกลุ่มพวก personal use กลุ่มนักเรียน กลุ่ม non-profit กลุ่มผู้ใช้งานทั่ว ๆ ไป ตอนนี้เรายังอยู่ในกลุ่มของ Canva Glow Up หรือการเปลี่ยนระบบ interface ก่อน มันเป็นยังไงคะ คือว่า minimal มากขึ้นนะคะ คือแผงเครื่องมือทั้งหมดที่อยู่ด้านบนที่เราเคยใช้งานหายไปแล้วนะคะ มันทำให้เรามี space ในการใช้งานมากขึ้น มี freedom ในการใช้งานมากขึ้น รวมไปถึงการ customize sidebar นะคะ หรือว่าแผงการใช้งานด้านซ้ายมือค่ะ คือเช่น เราใช้งานไฟล์นี้บ่อย เรากำลังทำโปรเจกต์ A ให้กับลูกค้ารายหนึ่งอยู่ แล้วมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องเยอะมาก ในโฟลเดอร์ต่างๆ กระจัดกระจาย เราแค่ใส่ดาวนะคะ ทุกอย่างของไฟล์ในโปรเจกต์ A นี้ก็จะแสดงอยู่ใน sidebar ด้านซ้ายมือนะคะ คิดว่าครั้งหน้าที่มีไลฟ์กับ Design Me วันพุธหน้าค่ะ เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ไฮไลท์ให้ดูนะคะ ไฮไลท์ฟีเจอร์สำคัญรวมไปถึงหน้าตา interface ใหม่ด้วย เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่เห็นนะคะเขาจะมี phase ในการทำงานของเขาว่า 5% 10% 30% 50% ก่อน ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลับเข้ามาที่สไลด์ของเรานะคะ ในกลุ่มของ Docs นะคะ จะมีอัปเดตเรื่องของ Outline Column Page Breaks มาแล้วนะคะ ก็ในอนาคตคิดว่านกคิดว่า Docs เนี่ยนะคะของ Canva อาจจะมาแทน Word หรือว่า Google Docs ก็ได้นะคะ ก็ใครยังไม่เคยลองให้ลองเข้าไปใช้นะคะ ตอนนี้ตัวกั้นหน้านะคะ แบ่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึง one click formatting shortcut นะคะ เวลาที่มี text เนี่ยแล้วเราคลิกมันจะขึ้น pop up บอกเนี่ยแหละค่ะว่าต้องการจะ edit แล้วก็เรื่องของคอร์ส คอร์สคืออะไร ความจริงคอร์สเนี่ยไม่ได้หมายความว่า Canva จะมีคอร์สมาสอน user ไม่ใช่นะ แต่ว่าคอร์สที่ Canva launch ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับแผนกบุคคลหรือ HR สามารถ create course ได้ในแอป Canva พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถ create อะไรก็ได้ ไฟล์วิดีโอก็ได้ ไฟล์ Presentation เพื่อที่จะฝึกอบรมพนักงาน รวมไปถึงกับ assign แล้วก็ share flow นะคะ หมายความว่าดีไซน์เสร็จปุ๊บ มีปุ่มแชร์อะไรของเขานะคะ ก็เดี๋ยวน้องจะทำวิดีโอมาแชร์วิธีใช้งานให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ Magic Studio เนี่ยมีส่วนใหญ่อัปเกรดนะคะ ใครที่อยากจะ create elements เอง ง โดยใช้ prompt นะคะ Canva Create Canva เวอร์ชันใหม่ทำได้แล้วนะคะ ก็คือมันจะคล้ายๆกับ text to image อยู่นะตอนนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นประมาณตัว element ต่างๆค่ะก็ลักษณะคล้ายๆกันค่ะ แต่เป็นการใช้ AI ในการเข้ามาช่วยนะคะทำงาน แล้วก็ Magic Write แล้วก็ Magic Design Resize ต่างๆ Magic Switch นะคะ Style Layout Translate พวกนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ปัจจุบันที่อัปเกรดขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะคะมาที่ถัดไปPhoto Editing นะคะ ก็จะมี Magic Grab ทุกคนเคยลองใช้แล้วนะคะ Mock Up ค่ะ คือนกจะบอกว่า Mock Up เนี่ยต่อไปมันจะไม่ได้มีใน Photo อย่างเดียวแล้วนะ Coming soon นะคะ จะเป็น Mock Up ที่เป็นไฟล์วิดีโอ เป็นวิดีโอ Mock Up นะคะ เดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้นะ เตรียมตัวไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีการอัปเกรด Photo Editing Apps นะคะ ตามที่ทุกคนน่าจะทราบแล้วว่า Photo Editing App ตัวเก่าได้ลาจากเราไปแล้วเรียบร้อยและไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะคะ คือนกเนี่ยชอบ Photo Editing เก่านะ แล้วก็ Blend ค่ะ อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะBlend เนี่ยหมายความว่า เรามี2 photo มี 2 รูปภาพนะคะ เช่น รูปภาพของผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ กับรูปภาพที่คัตเอาต์มาเป็นถ้วยกาแฟ แล้วเอาตัวรูปถ้วยกาแฟเนี่ยวางไปในรูป background ของผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ แล้ว blending ใส่ shadow ให้เรา blend เป็นแบบรูปใหม่รูปเดียวกัน อันนี้ก็น่าสนใจค่ะสำหรับคน create content หรือว่าทำพวกสื่อโฆษณาทำแบรนด์ต่างๆนะ ต่อไปก็กลุ่มของ video editing ค่ะ ก็เรื่องของ enhance voice คืออะไรก็คือว่าอย่างเช่นคน create คลิปของตัวเองนะคะ อยู่ข้างนอกแล้วมันมีเสียงนกเสียงกา เสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์ปิ้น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 ก็มันจะช่วยให้เสียงของเราเนี่ยเด่นมากขึ้นแล้วก็ลดตัดเสียง noise ที่อยู่รอบๆตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับคน create งานวิดีโอเลยนะคะ เอาล่ะ มาเริ่มอย่างที่นกแชร์ในหน้าที่ 2 ก่อนนะคะนกเรากลับไปดูก่อน คือในกลุ่มที่เป็น glow up เนี่ยหมายความว่าหน้าตา interface เปลี่ยน มีการอัปเกรดฟีเจอร์ มีการใส่ฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมา แต่ในกลุ่มของ category ที่ 2 ก็คือการ power up การทำให้ลูกค้าระดับองค์กรใช้งานได้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพ เขาโฟกัสไปที่ทั้งหมด 4 กลุ่มนะคะก็คือ Marketing HR Sales นะคะและกลุ่มของ Creative คือในแต่ละกลุ่มที่นกแจ้งไปค่ะจะมีอย่างแรกที่เหมือนกันก็เรื่องของพวก Apps Integrated App ต่างๆ ที่เราจะสามารถลิงก์ได้กับ Canva แล้วนะคะ เช่น Asana เป็น Third Party App สามารถที่จะ integrate นะคะ หรือว่าเชื่อมต่อกับ Canva ได้ ก็มี Work Kit Work Kit ของ Canva เวลาที่เขาพูดเนี่ยเขาหมายความถึงอะไรคะเขาหมายความถึงพวก template นะคะเขาหมายความถึงพวก Magic Media ที่ทางแบรนด์สามารถใช้ในการ edit photo edit video แล้วก็
งานกราฟิกได้ แล้วก็ในส่วนของ Marketing เนี่ยที่มันเด่นๆ ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์ Bulk Create นะคะที่เขาเพิ่มขึ้นมาคือรองรับการใช้งานเวลาที่ต้องแก้ไฟล์หรือการ create ไฟล์จำนวนมากนะคะก็คือทุกอย่างอัปโหลดในคลิกเดียวนะคะ ในส่วนของแผนกเซลล์ค่ะเราต้องแผนกเซลล์เองก็คือใช้งานในส่วนของข้อมูล การ create กราฟ แชร์ยอดขาย present ยอดขายนะคะ หรือว่าจะทำข้อมูลต่างๆ presentation ต่างๆ เลยมีฟีเจอร์ Data Autofill เข้ามาให้อัตโนมัติค่ะ ก็การใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวนกจะแชร์อีกทีนึงกับ Design Me นะคะในไลฟ์วันพุธหน้าเวลา2ทุ่มตรงค่ะ มี Recording นะคะ เพราะว่าเซลล์เนี่ยนอกจากจะต้องทำ Presentation แล้วนะคะ หรือว่า Present งานอินโฟกราฟิกต่างๆ แล้วก็ยังต้อง pitch งานด้วยนะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ Recording ขึ้นมานะคะ ช่วยเรื่องของแผนกเซลล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Work Kit ตามที่นกแจ้งไป คือเขาหมายถึงเครื่องมือ AI ที่จะเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ template ต่างๆ ตรงนี้สำหรับแผนกเซลล์นะคะ แล้วก็สามารถ Connect กับ Sales Apps ได้ด้วยนะคะ ต่อไปแผนก HR ค่ะ มีเรื่องของ Course การ create course นะคะ ที่นกได้แชร์ไว้ไปก่อนหน้านี้ว่าเราสามารถ create course ได้ในแอป Canva แล้วนะคะ แถมไม่ได้ create แล้วแชร์เท่านั้นนะคะ มันยังเก็บมันยังมีข้อมูลดูได้ว่า process ของคนที่เรียนอะเรียนถึงไหนแล้ว เรียนไฟล์ไหนแล้ว คือเช็ค process ได้ คือนึกว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับ HR แล้วก็ Work Kit นะรวมไปถึงการ connect กับ HR App ที่ทางองค์กรใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถconnect ได้กับ Canva ก็เนี่ยค่ะ รูปเนี่ยนกอะ capture มาจากตัวอีเวนต์เมื่อคืนนี้ที่เขาไลฟ์จะเห็นว่านะคะ ดูจากรูปนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ที่เขา redesign คือเขาไม่ได้แค่ปรับปรุงโฉม เขาอัปเกรด เขาใส่ฟีเจอร์ใหม่ เขาเพิ่มศักยภาพในการทำงานร่วมกับลูกค้าที่มีสเกลใหญ่ขึ้นรวมไปถึงการเปิดตัว Canva Enterprise ด้วยนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญนั่นคือกลุ่มพวกเราเนี่ยค่ะ กลุ่ม Creative ค่ะ นักเรียนนักศึกษาค่ะกลุ่ม Content Creator ต่างๆ ค่ะ ก็เขามีการร่วมมือกับ Affinity ฟรีแน่นอนสำหรับกลุ่มเพื่อการศึกษากลุ่มพวก Non-Profit ในส่วนของ Detail และ Canva จะมีการ launch อีกทีนึงนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จัก Affinity นะคะ เขามี Affinity Photo Affinity Designer กับ Affinity Publisher นะคะ มันก็จะคล้ายกับกลุ่มของพวก Adobe ที่เขาแบ่งเป็น Adobe InDesign Adobe Illustrator Adobe Photoshop อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Connect กับ Creative Apps ได้อย่างเช่น Type Gradients นะคะ Frontify Brand Folder Del-E นะคะ หรือว่า Typecraft นะคะ คือนอกเหนือจากเปลี่ยนระบบ Interface แล้วก็อัปเกรด แล้วก็เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ เขายังแนะนำ Canva ค่ะ เปิดตัว Canva สำหรับ Enterprise เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ไม่จำกัดผู้ใช้งานด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับองค์กรที่มีผู้ใช้งานที่ไม่สามารถระบุได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ค่อนข้างบ่อยนะคะ ทุกอย่างสามารถ custom ได้นะคะ นี่คือหลักๆนะคะของ Canva Create ปี 2024 นะคะ ก็มี Canva Glow Up เปลี่ยนโฉม Redesign ตัว Interface นะคะ ใครได้ใช้แล้วบอกกันมั่งนะคะว่าชอบไหมหรือว่าไม่ชอบหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรค่ะ ก็ส่งมาให้นกหรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะนกก็ได้เก็บข้อมูลก็แชร์กับ Canva อีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะพร้อมนกกับในวันนี้แล้วก็รวมถึงผู้ที่จะเข้ามาดู record ด้วยนะคะอ้อส่งท้าย Canva Pro 45 วันน่ะมันไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขาอัปเดตหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็จะไม่มีที่ไหนเลยนะคะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะเป็น 30 วันแทนนะคะถ้าใครสนใจทดลองใช้ Canva Pro 30 วันนะคะ ก็ดูได้ที่ลิงก์ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธหน้ากับไฮไลท์ฟีเจอร์ที่สำคัญสำคัญและน่าสนใจนะคะรวมถึงวิธีการใช้งานด้วยนะคะ จะได้ไม่งงไม่ปวดหัวนะคะ กับ Design Me นะคะ แล้วก็รวมถึงการเปิดตัวคอร์ส Canva 101 Special Create ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะนอนหลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ